สวัสดีครับแฟนหมอลองหมอลำรัตนศิลปินตาเทราชมื้อนี้สิพาพี่น้อง อ่าตะลุยห้องชุดเนาะครับผม อ่าเพิ่นแจกชุดแล้วพี่น้องสิขึ้นเวทีมื้อแลงนี่นะครับผม อ่าห้องชุดอันนี้ก็คือห้องชุดอ่า ของช่างลอดช่างจ่อยนะครับผมอ่าลุงหลอดลุงจ่อย กำลังประดิษฐ์ประดอยชุดการแสดงอยู่พี่น้อง นี่นะครับ อ่าสิเป็นเพลงใดนั่นพี่น้องรอติดตามเบิงเด้อครับวันที่สามสิบกันยายน อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมณอาณาบริเวณบ้านพักหมอลำรัตนศิลปินตาเทราชนะครับ
จ้าเบิ่งชุดผู้ข่อยแน่จ้าเบิ่งชุดผู้ข่อยแน่พุ่นน่ะ
งาม
เชื่อได้ถอด เบิ่งผู้ข่อยแน่ถอ
<laughs> อันนี้จักจัก เซตหนึ่งจริง
สามสิบสามสิบคุณละสามสิบ
เพลงใดนอ
บูชาครูไปตั้งหนึ่งคอยเจ้า
โอ้ บูชาคู่ปูยินตาเจ
ปลา คุณละสามสิบสามสิบ
เพลงบูชาคู่ปูยินตา ครับ โอ้สุดยอดเลย
เอามาลงคืออยู่ใส่ปิดเลย
เป็นตางามอยู่ครับ
ต้องแขวนเปิดไปเลยต้องเจ้า
เอาดีๆเด้อ อ่าบานนี้กสิพาพี่น้อง อ่าไปทาง ห้องชุดอีกหม่องหนึ่งนะครับผมที่กำลังประดิษฐ์ประดอยอยู่ อ่าช่างโอเนาะครับผมช่างโอ อ่าปีนี้ก็มา ร่วมงานกับ รัตนศิลปินตาเทราชนะครับผมมาซอย ครูอัศราโชนะครับผมเสริมสร้าง ไปน้ำกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งก้วมขมักขมิ้นนะครับผมในห้องชุดนี้มึง สมาชิกซอยงานน้องโอกันหลายนะครับพี่น้อง
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า
เอาน้องโอช่างสุดใจไปใส่
จะลืมเขาแน่
ช่างสุดใจไปใส่ช่างสุดใจ
ชุดใจอันไปอันจัดงานมือน้ำแรงกับมาค่ะ
โอ้
เกี่ยวไปเราไปว่างหันเลย
โอ้โห ช่างโอประดิษฐ์ประดอยชุดนักร้องนะครับผม อ่าบ่ว่าสิเป็นชุดหมอลองหมอลำอ่าตัวประกอบในละคร อ่าการแสดงนะครับ อันนี้ก็ เป็นห้องชุดนะครับผมที่พี่น้อง อาจสิเคยเบิ่งแล้วนะครับโอ้น้องโตโต้กำลังเลือกชุดอยู่ครับพี่น้อง
หาอยู่ไหม
<laughs> เอาไหนล่ะล่ะทีมใดนี่
ชุดคอนเสิร์ตผู้หญิงมันนั่นขาดสองเลยจ้ะ
บ่ สีฟ้าบ่
สีเขียวค่ะเขีย้วขาว
โอ
แต่ว่าหาไม่
หาเบิ่งดูล่ะหาเบิ่ง ในห้องชุดในห้องพระเบิ่งไป
อัน อันมันคนละโตไหมค่ะ
บ่
แม่น
โอ้ กำลังค้นหาทีม ชุดฟ้อนเสิร์ฟนะครับพี่น้องอันนี้คือห้องชุดฝ่ายยิ่งนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเอาทั้งนี้เป็นพระเอกนะครับพี่น้องพระเอกแท่นไทยพระเอกท็อป พระเอกแชมป์ผู้อดลโอ้กำลังมาแต่ทางไหนบุนี่ครับ สงสัยไปกินเขาทั้งนอกมาพี่น้อง เพิ่นฝ่าวมาเพราะว่าคู่ฝึกกำลังแจกชุด การแสดงอยู่เนาะครับผม อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมบรรยากาศสักก่อนนะครับผม อากาศกำลังครึมๆนะครับผมฝน ฝนบ่มีพี่น้องฝนบ่มี อ่า เสียงทั้งหลังมาลึกคือโค้มอยู่นะครับอันนั้นเป็นการซ้อมเตยนะครับผม อ่าสคริปต์เตย ทัวร์กทมนะครับ ทัวร์กทม กำลังว่างสคริปต์เตยไว้นะครับผม อันนี้ผ่านหอพระธรรมบุญทันตาครับพี่น้อง หอพระธรรมบุญทันตานะครับ เอ่อเป็นที่กราบไหว้สักการบูชา ของมวลสมาชิก ลูกหลานในทีมงานหมอลำรัตนศิลป์ตาเทราชทุกชีวิตนะครับพี่น้อง อ่าเสียงตึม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 อยู่บนว่าเป็นเสียงอื่นนะพี่น้องเสียงดนตรีนะครับ พูดล่ะ โหห่าวขนาดพี่น้องเลย เอาอันนี้เป็นทั้งนี่เป็นแม่ครัวนะครับผม เออน้องแอว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอ้กำลังตำบักหุ่งติลูก
แม่ตา
โถโถโถ กำลังสมตำอยู่นะครับ อ้าวแซ่บๆครับแซ่บๆอันนี้เป็นคั่วไฟนะครับผมน้องแอวกำลัง สวัสดีครับกำลังดังไฟหนึ่งเข่าอยู่นะครับผมมีดเขาแรง อ่าทั้งนี้เป็นห้องพักพี่น้อง เอ่อประจำห้องห้องละสามคนสองคนแล้วแต่ของหน่อยของหลายนะครับ นะครับผม เอาละครับพี่น้องทางคุณด้านเวที ของลูกหลานรัตนศิลป์ตาแท้ราชนะครับ เอา เอาเลยครับ กำลังยาวละพี่น้องยาวยาวละครับ นี่ก็คือการฝึกซ้อมฝึกฝน อ่าทดสอบเสียงนะครับ ว่าเสียงสิผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้อง อ่า คัดเลือกนักร้องเพื่อจะไปเตยนะครับให้พี่ไอ้น้องฟัง ความมวลความซื่น อ่าในการแสดงนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่คือเบื้องหลังของลูกหลานหมอลำรัตนศิรินตาเทราชนะครับผม อีกจักน้อยพบกับลูกกับหลานแน่นอนนะครับ อ่านี่อาณาบริเวณต้อนรับพี่น้องเพื่อจะ มาเบิ่งการเล่นการแสดงของลูกหลานนะครับ ในวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้นะครับพี่น้อง อ่าอาณาบริเวณตัดหญ้า ทำความสะอาดไว้รอรับพี่น้องนะครับผม ลานจอดรถ ย่างกว้างเลยครับพี่น้อง อ่า มาแต่เว้นมีหมองจอดย่างดีเลยนะครับผมแต่ว่ามาเด็กอาจจะเต็มนะครับ มาเด้อทางไก่ทางไก่นะครับผมสามสิบกันยายนนี้ อย่าลืมมาให้กำลังใจลูกหลานหมอลำรัตนศิลป์นินตาไทยราชนะครับ อ่า อันนี้เป็นทางลานจอดรถนะครับ สถานที่รองรับ อ่า ต้อนรับพี่น้องนะครับผมที่สิมาเบิง ลูกเบิงหลานนะครับ นี่นะครับผม ติดถนนใหญ่นะครับผมถนนเหล่านาดี ออกจากตัวเมืองขอนแก่นมา หลักกิโลที่เจ็ดครับพี่น้องหอดบ้านหมอลำรัตนศิลป์นินตาเทราชเลยนะครับผม นี่นะครับทางด้านนี้ นะครับผม อ่าจะได้กับฝาก เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อครับ วันที่สามสิบกันยายนอย่าลืมอย่าพลาดนะครับพี่น้องอ่ามาให้กำลังใจลูกหลานได้นะครับณ หลังบ้านหมอลำบ้านพักรัตนศิลป์นินตาไทยราชนะครับผม บ้านพรสวรรค์ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมถนนเหล่านาดีนะครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจครับผมครับครับขอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้อง